วันนี้หนูตื่นก็เช้านะคะ จริงๆตื่นตั้งแต่6:30เพราะว่าเมื่อคืนน่ะหนูกลับมาช้าเสร็จแล้วหนูก็หาเข็มกลัดไม่เจอ <laughs> แต่งทุกอย่างได้บนรถยกเว้นกรีดอายไลเนอร์ค่ะอายไลเนอร์คือต้องรอรถหยุดจริงๆ เพราะว่าไม่สามารถนะพี่มันแบบหนูเคยกรีดทีนึงแล้วมันแบบจุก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 ขึ้นไปข้างบนโอ้โหแก้กันไม่ทันเลยอ่ะมันต้องแบบลบตาใหม่ออกหมดเลย
งั้นพูดถึงเรื่องแต่งหน้านี่คนไหนแต่งหน้านานสุดในวงครับ
แต่งหน้านานสุดเหรอคะ หนูว่ามันอยู่ที่ว่าแต่ละคนอะแต่งมาเยอะกว่ากันแค่ไหนในตอนแรกค่ะ พี่ไข่พี่เดวางเงี้ยก็คือแต่งหน้าเป็นก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย นั่นไง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่ตอม
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรามาแนะนำตัวกันเลย
อ่ะเดี๋ยวขอถอดแว่นก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกคนจำไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ Atom CM Cafe ค่ะ
สวัสดีค่ะ Alexis CM Cafe นะคะ
เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปงานจับมือนะคะ
คือโดยปกติแล้วงานจับมือของ BNK48 เนี่ยก็จะเป็นการจับมืออย่างเดียว เป็นเหมือนงานที่ให้แฟนคลับกับไอดอลเนี่ยได้มาพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันใช่ไหมคะ โดยบัตรจับมือ1ใบเนี่ยสามารถจับได้ 8 วินาทีค่ะ
พี่ตอมไปจับพี่เชอร์
ใช่
ส่วนหนูไปจับเจน พี่เจน ตื่นเต้นอะหนูตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็นการจับมือครั้งแรกเลย ก็เลยนี่ค่ะ เหมือนมีคนพาไป พี่คือพี่ตอมนั่น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็คือจะพาน้องไปจับมือ ก็คือน้องไม่เคยไปเลย นี่ก็เลย คือหนูเคยไปแล้ว ก็เลยอาจจะพาน้องไปจับมือ
ใช่
คือวันนี้มันไม่ได้มีแค่จับมือถูกไหมคะ มันมีเป่ายิงฉุบ ต้องชนะเท่านั้นนะ ถ้าเกิดแพ้หรือเสมอจะไม่ได้นำบัตร
ต้องชนะเท่านั้น
ต้องชนะเท่านั้น
พี่ตอม ปกติเวลาพี่ตอมไปพี่ตอม พูดอะไรบ้าง เวลาจับมืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คือแต่ละเวลาไปจับแต่ละคนก็จะพูดไม่ค่อยเหมือนกันนะ แต่เวลาไปหาพี่เชอร์ใช่ไหมคะคำพูดหนึ่งที่พูดบ่อยมากก็คือรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ทำไมถึงพี่ตอมชอบพี่เชอร์
ทำไมถึงชอบพี่เชอร์โอ้ยตอบยากมาก เอาจริงๆอ่ะหนูรู้สึกว่าเวลาเราเลือกจะชอบใครสักคนอ่ะหนูรู้สึกว่ามันจะชอบก่อนแล้ว
ใช่มันจะ
เราจะค่อยๆ
เออใช่
หาเหตุผลมาสนับสนุนค่ะว่าทำไมเราถึงชอบคนคนนั้นใช่ไห่มคือพี่เชอร์เป็นคนที่
เหตุผล ใช
อุ้ยตอบยากอ่ะ
เขาเก่งนะนี่หนูชอบนะเขาเก่ง
เออเขาเก่ง ยากกับอเล็กซิสตอบก่อนไหม
อ่ะได้พี่เจใช่ไหมคือตอนแรกก็อย่างที่พี่ตอมบอกคือเราชอบก่อนอะแต่ว่า
อ่ะ ใช่ใช่
ตอนแรกคือชอบอยู่นิดนึงอะไรประมาณนี้ก่อนแต่ว่าพอเหมือนพอเราได้รู้จักอะเราก็เหมือนมันเพิ่มความชอบไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
อ่ะ แล้วไอ้เรื่อยๆเนี่ยมันก็คือเป็นเหตุผลเนี่ยคือตอนแรกหนูติดตามพี่เชใครอะ
ถูกค่ะ พี่เชนคือใครอะอเล็กซิส
พี่เจนเนี่ยตอนแรกๆคือเหมือนเป็น under อะเป็น under girl
เออเป็นอะไรเกิร์ล
ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยคือเขาแบบคือมันไม่นานเลยแล้วเขาก็แบบ สามารถมาเป็นคามิเซเว่นอะ oh my god คือนึกออกไหมคือเขาเก่งมากมันแบบ
อืม
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากแบบ
เออ
ก้าวกระโดดแบบนั้นได้บ้างอะไรเงี้ย
อุ้ยตอบดีนะคะเนี่ย
เฮ้ยจะถึงแล้วจริงๆจะถึงแล้วจริงๆพี่ตอมเนี่ยแถวเนี้ยก็ถึงแล้ว
ใช่เลยนะ จริง คือเราอะมาจับรอบแรกของวันนี้เลยนะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะได้ที่จอดรถแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราควรจะไปเจอกัน
ที่งานจับมือนะคะเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนเลยขอที่ที่มีแสงสว่างแวววาวมากกว่านี้นะคะแป๊บนึงนะคะบ๊ายบาย
ใช่แล้ว ได้เลยค่ะบ๊ายบา ยเย้
ตอนนี้เราสองคนก็ถึงงานจับมือแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
ขอทดสอบจับมือหน่อยสิ เฮ้ยต้องจับมือสองมือด้วยนะ
อ๋อ
ต้องจับมืออย่างนี้นะจับมือสองมือวันนี้นอกจากเรามางานจับมือแล้วเรามาจับมือแล้วเราทำอะไรอีก
แบบพูดเลยว่ามันแบบอะไรที่แบบว้าวก็คือ
อะไร
เรามีเหมือนแบบว่าเป็น
อะไร เป็น mission ปะ
mission เล็กๆใช่ค่ะก็คือเนื่องจากในงานจับมือเนี่ยวันนี้เขามีพิเศษก็คือมีเป่ายิ่งฉุบใช่ไหมล่ะพี่ตอม
เออเป็น mission ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเป่าชนะเขาก็จะมีนามบัตรให้เป็นนามบัตร member คนที่เราไปจับมือใช่ไหมคะแต่ต้องชนะเท่านั้นไงห้ามแพ้ห้ามเสมอ
ใช่ค่ะ ใช่ห้ามเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
คนที่ได้ก็คือจะมีพี่เขาบอกว่าพี่เขาจะมีรางวัลให้แต่พี่เขาไม่ยอมบอกเราว่ามันคืออะไร
มีรางวัลให้เลยเหรอ
ใช่แต่เขาไม่ยอมบอกเรานะคะว่าคืออะไรค่ะแต่ผู้แพ้เขาก็ไม่บอกเราอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าจะมีบทลงโทษจะมีบทลงโทษ
อ้าว ไม่แล้วถ้าแพ้
เรากำลังขึ้นไปข้างบนแล้ว เย้ทุกคนก็หนูจับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เร็วมากด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเข้าไปเองแล้วก็ได้แล้ว นี่จะมาอวดค่ะ จะมาอวดค่ะ สิ่งที่หนูได้แล้วก็คิดว่าจะสู้กับพี่ตอมได้ก็คืออันนี้เลย mission ของหนู complete แล้ว จะมาอวดค่ะ แล้วก็ได้อีกหลายอย่างมากเลยค่ะ นี่มีอันนี้ด้วย อันนี้ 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 อันนี้เยอะไปหมดเลย ที่สำคัญนะคะ ก็คือเมื่อกี้อยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาทักอะไรอย่างนี้ด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะแกะแล้วก็คืออันนี้นะคะ เมื่อกี้เขาให้มา เฮ้ย แอบตื่นเต้นเบาๆ
เราอยากได้ใคร
หนูอยากได้ว่าหนูอยากได้ใครก็ได้ค่ะ เพราะว่าหนูรักทุกคน รักทุกคน ใครอ่ะ พี่รู้ปะ คุณนิ้งนะคะ มีคนบอกว่าหนูหน้าคล้ายๆคุณนิ้งด้วย แล้วก็มารอลุ้นกันว่าพี่ตอมจะได้ไหมนะคะ
5 minutes later.
มาแล้วนะคะ ตรงนู้นเลยค่ะ ซูมเข้าไปเลยค่ะ กับผู้หญิงกางเกงชมพูนะคะ หน้าตาเปื่อยแบบนี้เราต้องถามอีกไหมพี่ตอมเกิดอะไรขึ้น
เหี่ยวค่ะตอนนี้ ไม่ต้องถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เดินเข้าไปค่ะ พี่เชอร์เป่ายิง พี่เชอร์ออกคอนค่ะ พี่เชอร์ออกคอนค่ะ
ไม่ใช่แบบไม่เป็นไรนะ
แต่น้ำตาพี่ตอมบอกเป็นคนร้องไห้ยากแต่น้ำตา
เป็นคนร้องไห้ยากร้องไห้
ล้นจะ ล้นแล้วค่ะ
ออกมาแล้วแบบเจอแฟนคลับยื่นมาสองใบอะตอมไปฉุบใหม่ไหมถึงไหมไม่เอาค่ะพี่ไม่อยากฉุบแล้วขอไปจับมือแล้วกันนะเราเนี้ยไม่ไหวแล้ว
เป็นหนูก็คือเก็บค่ะได้ค่ะ ล้อเล่นล้อเล่น
ขออนุญาตลงไปทำใจ
ค่ะเราก็จะหลบไปทำใจในการไปกินข้าวดีกว่าค่ะ
ไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันค่ะ
อยากรู้แล้วอะว่าของรางวัลของผู้ชนะเนี่ยนะได้อะไร
นั่นสิคะแล้วผู้แพ้ต้องทำอะไรเหรอคะอันนี้คือเหมือนเตรียมมาเลยอะแบบมีคนชนะคนหนึ่งคนแพ้คนหนึ่งเนี่ย
ใช่แต่จริงๆคือมันบังเอิญจริงๆนะทุกคนหลักฐานมันพิสูจกันอยู่เต็มๆหลักฐานมันพิสูจกันอยู่เต็มๆ
เหมือนเตรียมมา
ใช่ค่ะลงไปหาอะไรกินกันพี่ตอม
หาอะไรกินกัน
เป็นไงบ้างกับการไปเป่ายิงฉุบแล้วก็ได้เจอกับไอดอลของเรา
โอ้
อ่ะอะไรก่อนเลย
ก็คือตอนแรกใช่ไหมคะ หนูก็แบบครั้งแรก อันนี้มันเป็นครั้งแรกด้วย แล้วพอไปถึงแบบเป็นครั้งแรกที่ได้แบบว่าไปเจออย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็คือเป่ายิงฉุบเลย ตอนแรกหนูก็งงๆ พอเป่าเสร็จแล้วหนูก็ชนะใช่ว่าเราตลกมาก คือหนูทำท่าที่หนูทำน่าเกลียดมากคือหนู <laughs> แล้วคือแบบมันก็คือดีใจแล้วมันก็แล้วพี่เขาน่ารักมากค่ะ พี่เขาก็บอกว่าแบบมารอบแรกก็ชนะเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบเขาก็จับมือเล็กน้อยจับมือแบบนิดนึงคุยกันอีกนิดนึงว่าแบบพี่บอกขอบคุณนะคะแล้วความที่หนูตื่นเต้นมันแบบมันแบงค์อ่ะมันแบงค์จริงๆนะมัน
เออ
จำไม่ได้แบบทุกคำที่พูดหรอกหนูจำได้ค่ะแบบหนูแบบขอบคุณเหมือนกันเอาแล้วพี่บอกว่าเออวันนี้แบบเหลืองทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูว่าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบเขาน่ารักมากๆคือปกติเคยเจอบ้างตามงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยได้เหมือนพอแบบโฟกัสกันขนาดนี้แต่พอเนี้ยคือเขาโฟกัสเราแล้วก็เราก็คุยกับเขาถึงมันจะแบบเป็นประโยคแค่คำว่าขอบคุณหรือว่าทักนิดนึงอ่ะมันก็แบบ ใจฟู
Daifuku
ได้กำลังใจแค่ขนาดยังไม่ได้แบบจับแบบจริงจังนะ
ของตอมอะปกติอะก็คือมาจับมือพี่เชออยู่แล้ว ปกติถ้าไม่นับรอบนี้นะคะ ปกติก็จะแบบว่า ฮึบจับแล้วก็จะฮึกเหิมมากค่ะ แต่รอบนี้เนื่องจากจับเป่าแล้วก็เป่ายิงฉุบแพ้ค่ะ ก็เลย แต่ไม่เป็นไรโอเค ก็จะว่าไงดีคือพี่เชอเป็นแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างให้หนูอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยต่อให้แพ้มันก็ยังคงได้รับพลังบวกเสมอ คือแบบแค่เดินเข้าไปแล้วก็เห็นหน้าเขาอย่างเงี้ยมันก็แบบ
โอ้ย
แต่ทุกครั้งที่เดินเข้าไปมันจะเด๋อๆอะหนูบอกไม่ถูกอะเหมือนเราจะไปทำเออใส่เขาปะ
นิดนึงนิดนึงมันแบบเฮ้ยทำไม่ถูกยิ้มไม่ถูกเลยซ้ำอ่ะบางทีมันแบบจะยิ้มอย่างงี้แล้วเออไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
รางวัลนะฮะผู้ชนะในวันนี้เราก็จะให้ บัตรจับมือแน่นอนจับมือแน่นอน
อ่า
แต่เป็นบัตรจับมือรอบเดือนพฤษภาคม
อย่างนี้แปลว่าดิฉันกับพี่ตอมมาอีกขอบคุณค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอนเดือนมีนา
มาอีก
พฤษภา
เฮ้ยเดือนนี้จะมาจับมือจริงๆไง
พฤษภา
ส่วนผู้แพ้นะก็ได้บัตรเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ
บัตรอะไรอ่ะ
บัตรจอดรถไปจ่ายพี่ด้วยครับ
ตอนนี้ไม่มี นี่คือรางวัลของอะตอมนะคะ
คือได้บัตรเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวคือมันคือบัตรจอดรถ
บัต รจอดรถ
เย้ ค่ะวันนี้นะคะก็พวกเราก็สนุกกันมา เต็มที่แล้ว
ใช่ ก็ถูกกันมาเยอะแล้วนะคะก็วันนี้เจอคนเยอะเลยนะคะ
ใช่
ก็อยากจะขอบคุณหลายๆคนนะคะ
ใช่
ที่เข้ามาหาพวกเราแบบเข้ามาทักทายว่าเอ้ย
มาทักทายมาแบบเห็นมาคนมีมาเล่นแบบเป่ายิงฉุบกับพี่ตอมด้ว่ย
ใช ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝาก CM Cafe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม
What the Fact ค่ะ
ใช่ แล้วก็พวกเรากำลังจะมีงานเร็วๆนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากเจอพวกเราก็อย่าลืมมาหาพวกเราได้ที่งานนะคะ แล้วก็งานเนี่ยจะมีอัปเดตให้บน Facebook
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
Facebook อะไรเนี่ย
Facebook CM Cafe ค่ะ CM เว้นวรรค Cafe นะคะ ก็อาจจะอัปเดตข่าวสารของพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะ
ใช่
แต่ยังไงก็จะมาคอยอัปเดตเรื่องราวของพวกเราเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
รอบด้วยค่ะ